อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม กลายเป็นพาหนะของข้าข้าจะไว้ชีวิตเจ้า สำนักมารมีดาวเคราะห์เซียนอยู่หกดาว ดาวเคราะห์ทั้งหกดวงโคจรเป็นวงกลมอย่างง่ายๆแต่ปลดปล่อยกลิ่นอายน่าตกตะลึง เพราะมันคือค่ายกล ค่ายกลขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากดาวเคราะห์เซียนหกดวง ค่ายกลนี้ทรงพลังมากพอจะทำลายดาวได้ทั้งดวง มันถูกเจ้าสำนักมารวางเอาไว้เพื่อเป็นแนวกั้นสุดท้ายในการสู้กับอสูรดุร้าย สำนักมารมีกองพลที่แตกต่างกันหกกองพล แต่ละกองพลตั้งอยู่บนดาวเคราะห์คนละดวง ผู้อาวุโสหลายคนจัดการดูแลแต่ละกองพล และไม่ค่อยติดต่อกันเองบ่อยครั้งที่ทำอะไรคนเดียว ค่ายกลนี้ตั้งไว้เป็นครั้งแรกและมีเพียงเจ้าสำนักมารที่ดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน หกดาวเคราะห์เซียนแต่ละดวงมีรูปปั้นหินที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นชายวัยกลางคนเสื้อผ้าพลิ้วสะบัดด้วยก้อนเมฆใต้ฝ่าเท้า มีดวงตาทั้งเก้าในท้องฟ้าที่ดูเหมือนจะมองมายังพื้นดิน ชายวัยกลางคนมองบนท้องฟ้าดูเหมือนจะส่งสายตาไปที่ดวงตาทั้งเก้า เบื้องหลังชายวัยกลางคนคือต้นไม้สูงตระหง่าน มันใหญ่มากจนดูเหมือนไม่หยุดเติบโต ทุกคนในสำนักมารรู้จักชายวัยกลางคนเพราะเขาคือเจ้าสำนักมารคนแรกและเป็นคนล่าสุด ต้นไม้ยักษ์นั่นยังเป็นสมบัติแห่งชีวิตของเจ้าสำนักมาร ลือกันว่าเจ้าสำนักมารแข็งแกร่งมากและสั่นสะเทือนสวรรค์ยิ่ง ลือกันว่าก่อนหน้านี้มีรอยแยกอวกาศที่ใหญ่กว่าและมีอสูรดุร้ายใช้ออกมามากมาย รวมถึงเหล่าราชาอสูรจักรพรรดิอสูรและกระทั่งอสูรในตำนานที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้ ทว่าพวกมันถูกเจ้าสำนักมารทำลายไปหมดสิ้น และรอยแยกนั้นก็แทบจะโดนผนึกเอาไว้ อย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังผนึกมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ดูเหมือนจะมีคนข้างในใช้วิชาเหนือจินตนาการเพื่อหยุดเจ้าสำนักไม่ให้ผนึกสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามผนึกก็ยังทำตามหน้าที่ของมัน รอยแยกอวกาศหดลงไปอย่างมาก ต้องขอบคุณผลลัพธ์ของผนึกจึงไม่มีอสูรโผล่ออกมามากเกินไป ส่วนดวงตาทั้งเก้าในท้องฟ้าศิษย์สำนักมารโดยทั่วไปคงไม่รู้จักพวกมัน มีเพียงเหล่าผู้อาวุโสของสำนักที่รู้ว่าดวงตาทั้งเก้านี้เป็นตัวแทนของแดนสวรรค์โบราณ ลือกันว่าท่ามกลางเหล่าผู้อาวุโสของสำนักมาร ได้แยกออกมาจากสำนักเทพเจ้าเนื่องด้วยคำสั่งของเจ้าสำนักรุ่นแรก เขาสั่งการกลุ่มของสำนักเทพเจ้าส่วนหนึ่งมาตั้งถิ่นฐานที่นี่หลายรุ่นและปกป้องเอาไว้ ไม่ยินยอมให้อสูรตัวใดหนีออกมาจากรอยแยกทั้งที่มีชีวิต ลือกันว่าเจ้าสำนักเทพเจ้าเป็นคนเดียวกับเจ้าสำนักมาร กล่าวกันว่าเขามาจากแดนสวรรค์โบราณ กล่าวกันว่าเขาหายตัวไปนานแล้วและไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร สำนักเทพเจ้าตอนนี้กำลังถูกควบคุมโดยคนรับใช้เขามาเป็นตัวแทน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสำนักมารจึงไม่ฟังคำสั่งของสำนักเทพเจ้าและมีวิธีต่อกรกับสำนักเทพเจ้า แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงข่าวลือ ประวัติศาสตร์จริงๆหายไปในกระแสแห่งกาลเวลาและมีน้อยคนมากที่รู้ข้อเท็จจริงนี้ตอนนี้มีแสงสีชาติส่องสว่างรุนแรงด้านนอกรอยแยกอวกาศหลังจากพุ่งออกมาโดยไม่หยุดชะงัก ในที่สุดหวังหลินและหญิงชราชุดขาวก็มาถึง ระหว่างทางหวังหลินใช้ความเร็วแทบสูงสุดพุ่งเข้ามาจากเขตระดับสองโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น นางเฒ่าขาวนั่นมันนาง นางเฒ่าขาวออกไปได้ครึ่งเดือนก่อนไปทำภารกิจของสำนักมารให้ทำบางอย่างที่หลี่เฉียนเหมยขอ คนเบื้องหน้านางเป็นใครกันข้ามองค์ไม่เห็นระดับบ่มเพาะเขาแต่ข้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังสั่นต่อหน้าเขาเขาแข็งแกร่งเกินไป ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้อาวุโสของสำนักไหนแต่ทำไมเขาถึงมาที่นี่เขาแข็งแกร่งเกินไปและประหลาดยิ่งแม้แต่อสูรดุร้ายยังต้องถอยด้วยความหวาดกลัว กระทั่งกะโหลกสีดำพวกนั้นยังเริ่มตื่นตระหนกที่สัมผัสเขาได้ชายชราท่ามกลางอัจฉริยะหกคนมองดูหวังหลินด้วยแววตาตกตะลึง เป็นไปได้ว่าเขาคือคนที่ทำให้หลี่เฉียนเหมยโดนสำนักมารลงโทษและถูกส่งเข้าไปในส่วนลึกของรอยแยกอวกาศสตรีไม่แยสมองดูหวังหลินแต่ความคิดนางสั่นเทาสายตาและสัมผัสวิญญาณของนางสลายไปอย่างเงียบๆเมื่อเข้าไปใกล้หวังหลิน สามคนที่ห่อหุ้มด้วยหมอกสีฟ้าต่างก็จ้องหวังหลินด้วยความระมัดระวังตัวสีหน้าที่ซ่อนไว้ในหมอกสีฟ้าต่างก็เปลี่ยนไป น้ำเสียงหนึ่งดังออกมาจากหมอกสีฟ้าแม่นางเฒ่าเขาเป็นใคร หญิงชราชุดขาวกำลังจะเอ่ยขึ้นทว่าหวังหลินพุ่งเข้าหารอยแยกที่กำลังปิดตัวลงอย่างช้าๆขณะที่เข้าไปใกล้เหล่ากะโหลกและอสูรดุร้ายที่พยายามถอยเข้าไปในรอยแยกต่างก็ส่งเสียงกรีดร้องหวาดกลัว หนวกหูหวังหลินเข้าประชิดในพริบตาสะบัดมืออย่างลวกๆส่งพายุเข้าไปพายุแฝงสายฟ้าเข้าไปด้วยพวกอสูรทั้งหมดพังทลายและตายในทันทีทั้งหมดนี้เป็นเรื่องง่ายยิ่งสำหรับหวังหลิน สิ่งที่เขากังวลตอนนี้คือเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของหลี่เฉียนเหมยและเสียงร้องของพวกอสูรทำให้เขารำคาญเพียงแค่สะบัดมืออสูรดุร้ายทั้งหมดที่อยู่นอกรอยแยกต่างก็เปลี่ยนเป็นกองโลหิตและกลายเป็นเศษเนื้อ แม้แต่มังกรเก้าอเวจีที่อยู่ข้างๆรอยแยกยังอดไม่ได้ที่จะหยุดร้องคำรามส่วนกะโหลกที่เกิดขึ้นจากหมอกสีดำพวกมันสั่นสะท้านทั้งหมดราวกับเผชิญกับศัตรูทางธรรมชาติพวกมันมองหวังหลินด้วยแววตาหวาดกลัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ หวังหลินยืนอยู่นอกรอยแยกมองไปยังกะโหลกที่กำลังสั่นเทาสายตาเปล่งแสงอันแรงกล้า ปีศาจจากใต้พิภพในช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ หวังหลินกลายเป็นวิญญาณกลืนกินในสนามรบต่างแดนบนดาวซูซาคุและกลืนกินปีศาจจำนวนมากตอนนี้เขาพบกับกลิ่นอายปีศาจจากกะโหลกพวกนี้ ที่นี่ไม่ได้มีปีศาจมากนักแต่ก็ยังพอมีบ้าง หวังหลินดวงตาส่องสว่างจากนั้นอ้าปากและสูดลมหายใจเข้าไปคล้ายปรากฏวังวนยักษ์ขึ้นเบื้องหน้า พวกกะโหลกสั่นเทาและไม่กล้าต่อต้านพวกมันพังทลายทีละตัวและเปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำเข้าสู่ปากหวังหลิน แม้กระทั่งกะโหลกที่ใหญ่ที่สุดยังสั่นเทาและพังทลายกลายเป็นควันสีดำก้อนใหญ่ถูกหวังหลินสูดเข้าปอดเขาทำให้อสูรทั้งหมดที่นี่พังทลายจากนั้นดูดซับกะโหลกทั้งหมด ด้วยพลังและวิชาอันน่าตกตะลึงเช่นนี้จึงทำให้ทุกคนตาค้างนอกจากหญิงชราที่มาด้วยกัน อัจฉริยะทั้งหกคนท่ามกลางเซียนนับพันต่างก็ตกตะลึงกันทั้งหมดรูม่านตาแต่ละคนหรี่แคบลง ยังมีอีกสามคนจากสำนักมารด้วยพวกเขาตกตะลึงและเริ่มสนทนาเรื่องความแข็งแกร่งของหวังหลิน อย่างน้อยเขาก็ขั้นทะลวงสวรรค์ระดับแรกแต่ทำไมเขาถึงไม่มีรัศมีวงแหวน บางทีเขาอาจจะมีวิชาซ่อนรัศมีวงแหวนก็ได้ เขาไม่น่าจะเป็นคนไม่มีชื่อเสียงแต่ทำไมถึงมากับนางเฒ่าขาวข้าจำได้ว่านางเฒ่าขาวนำวิญญาณชีวิตของหลี่เฉียนเหมยไปที่ไหนสักแห่งเป็นไปได้ว่า หรือว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณชีวิตของหลี่เฉียนเหมย ทั้งสามคนส่งข้อความหากันและระมัดระวังตัวเอง มีเพียงหญิงชราชุดขาวที่มึนงงไปหมดนางเห็นทุกอย่างที่หวังหลินทำตลอดทาง แม้กระทั่งหกผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักอมตะยังกลัวเกินกว่าจะหยุดเขามีสองคนกระทั่งสูญเสียร่างกายหยาบตอนนี้หวังหลินแค่สังหารอสูรดุร้ายบางส่วนมันจึงไม่เกินไปสำหรับนางนักสายตาทุกคนรวมกันที่หวังหลินแต่เขาไม่สนใจเลยเวลาของเขามีน้อยหลังจากดูดซับกะโหลกได้แล้วเขามองไปยังรอยแยกที่กำลังปิดตัวลงอย่างช้าๆสัมผัสกลิ่นอายทรงพลังข้างในได้ชัดเจนกลิ่นอายนี้กำลังลังเลและดูเหมือนกำลังรอคอยบางอย่างหลี่เฉียนเหมยเข้าไปที่นี่หวังหลินหันกลับมามองหญิงชราชุดขาว น้ำเสียงสงบนิ่งราวกับความเงียบก่อนภูเขาไฟระเบิดใช่ที่นี่แน่นางตอบหวังหลินทันทีหลังจากโดนมอง หวังหลินถอนสายตาไม่มีเวลารอคอยให้รอยแยกนี้เปิดขึ้นอีกสองฝ่ามือยื่นออกไปดวงตาส่องสว่างเจิดจ้ากลิ่นอายบ้าคลั่งระเบิดออกมาจากร่างกายส่งเสียงคำรามฉีกกระชากรอยแยกให้เปิดออกเขากำลังจะเปิดรอยแยกนั้นออกมา สหายเซียนหยุดมีมังกรเก้าอเวจีอยู่ข้างในและมันแข็งแกร่งมากเมื่อมันออกมาจะมีหลายคนล้มตายข้าหวังว่าสหายเซียนจะรอจนกว่าเราจะวางค่ายกลเสร็จถึงจะเปิดมันขึ้นมาได้คนที่พูดขึ้นมาเป็นหนึ่งในสมาชิกสำนักมารที่หยอกสีฟ้า ทั้งสามคนพุ่งออกมาเข้าหารอยแยกอวกาศ หวังหลินทำให้หูหนวกส่งเสียงร้องคำรามฉีกกระชากต่อไปเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและมีเสียงแตกร้าวดังก้อง รอยแยกอวกาศถูกเขาฉีกกระชาก วินาทีที่รอยแยกถูกฉีกเปิดออกมังกรเก้าอเวจีร้องคำรามมันเข้ามาใกล้ทันทีและพยายามจะกลืนกินหวังหลิน หวังหลินอยู่ใกล้กับมังกรเก้าอเวจีมากดวงตาเจ้ามังกรเผยความบ้าคลั่ง หมอกจำนวนมากโผล่ออกมาจากช่องว่างระหว่างเกล็ดรวมถึงออกมาจากปากมัน มันกำลังเข้าล้อมรอบหวังหลิน อสูรบัดซบเจ้ากล้ากลืนกินข้าหรือดวงตาหวังหลินเย็นเยียบเขาไม่แม้แต่จะหลบเลี่ยงเมื่อเจ้ามังกรเข้ามาใกล้หวังหลินยกฝ่ามือขึ้นกระแทกไปข้างหน้าเสียงฝ่ามือดังสนั่นหวั่นไหววินาทีนั้นพลังดั้งเดิมมากมายรวมกันอย่างบ้าคลั่งเข้าหาฝ่ามือของหวังหลินกลายเป็นประทับฝ่ามือยักษ์และปะทะกับใบหน้าของเจ้ามังกรเก้าอเวจีเจ้ามังกรส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับร่างสั่นสะท้านเสียงปะทุดังสนั่นออกมาเรื่อยๆพลางมีเกล็ดมากมายระเบิดโลหิตสาดกระเซ็นและรีบล่าถอยแววตาที่บ้าคลั่งเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวเสียแล้วไม่ตายหวังหลินเผยแววตาประหลาดใจจากนั้นก้าวเข้าไปในรอยแยกอวกาศยกแขนขวาขึ้นมากระแทกลงไปอีกครั้งใส่สองเขาบนเศียรมังกร ปัง เจ้ามังกรร้องคำรามโหยหวนอีกครั้งดวงตาหวาดกลัวและตื่นตระหนก หลังจากโดนไปสองครั้งมันก็ยังไม่ตายร่างหวังหลินกระพริบวูบวาบร่อนลงใส่เศียรมังกร กลายเป็นพาหนะให้ข้าซะแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าหวังหลินไม่คุ้นเคยกับข้างในรอยแยกอวกาศการมีเจ้ามังกรเก้าอเวจีตัวนี้จะทำให้เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นอย่างมากตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ วิชาเต๋า มังกรเก้าอเวจีส่งเสียงคำรามมันต้องยอมรับ มันสัมผัสถึงกลิ่นอายปั่นป่วนและหวาดกลัวข้างในหวังหลินที่ทำให้มันสั่นเทา มีอยู่สามเหตุผลที่ทำไมมันต้องยินยอม เหตุผลแรกเกิดขึ้นจากความทรงจำที่มันสืบทอดมาจากยุคโบราณพลังอำนาจแห่งเทพ เหตุผลที่สองคือแรงสั่นเทาจากดวงวิญญาณราวกับวิญญาณหวังหลินมีพลังที่จะควบคุมและกลืนกินมันได้ เหตุผลที่สามทำให้มันหวาดกลัวมากที่สุดด้วยตัวมันเองก็มีความทรงจำสืบทอดมาเช่นเดียวกัน เป็นกลิ่นอายของจักรพรรดิหมู่มวลอสูรกลิ่นอายของจีเซี่ยง นอกจากนี้สองฝ่ามือของหวังหลินได้บรรจุพลังอำนาจสั่นสะเทือนสวรรค์ แล้วมังกรเก้าอเวจีจะต่อต้านได้อย่างไร มันต้องยอมจำนนและกลายเป็นพาหนะของหวังหลินเท่านั้น ยามที่หวังหลินใช้สองฝ่ามือกำราบมังกรเก้าอเวจีทุกคนด้านนอกรอยแยกอวกาศตะลึงค้างกันไปแล้ว แต่ละคนมีแววตาหวาดกลัวขั้นสุด นี่มันน่าตกตะลึงและเหลือเชื่อเกินกว่าตอนที่หวังหลินทำลายอสูรและกะโหลกทั้งหมดเสียอีก แม้แต่คนทั้งสามของสำนักมารที่อยู่ในหมอกสีฟ้ายังตกตะลึงกันหมดแต่ละคนไม่เชื่อสายตาตัวเองจิตใจสั่นสะท้านทำให้หมอกรอบๆตัวบืดเบือน มังกรเก้าอเวจีถูกเขาเอาไปเป็นพาหนะเรื่องนี้มันเรื่องนี้มัน เราสามคนร่วมมือกันโจมตีด้วยวิชาลับของสำนักมารก็สามารถเอาชนะมังกรเก้าอเวจีได้ แต่คงไม่สามารถทำให้มันยอมจำนนได้ทั้งยังทำให้มันกลายเป็นพาหนะอีกเขาเป็นใครกันแน่ถึงทำแบบนี้ได้ แม้ว่ามังกรเจ้าอเวจีไม่ใช่ตัวโตเต็มวัยมันก็ยังเป็นหนึ่งในสหายของจีเซี่ยง มันจะเชื่องแบบนี้ไปได้อย่างไร ทั้งสามคนตื่นตะลึงหากทั้งสามเป็นเช่นนี้คงไม่ต้องพูดถึงคนที่เหลือ เหล่าเซียนด้านนอกรอยแยกทั้งหมดตะลึงจนตาค้าง วิญญาณดั้งเดิมของอัจฉริยะทั้งหกคนต่างก็สั่นเทา พลางจ้องมองหวังหลินที่กำลังยืนอยู่บนเศียรมังกรในรอยแยกอวกาศร่างหวังหลินสลักไว้ในใจแต่ละคน เสื้อผ้าอาภรณ์สีขาวเส้นผมสีขาวทำให้เขาดูเหมือนล่องหน เป็นเทพแห่งสงครามสั่นสะเทือนอำนาจสวรรค์ที่ทุกคนต้องเคารพ หลี่เฉียนเหมยทำลงไปเพื่อเขาเขาต้องมาที่นี่เพื่อหลี่เฉียนเหมย หลี่เฉียนเหมยข้าแอบแข่งขันกับเจ้าเป็นร้อยปีข้าคิดว่าเจ้าคงจะตายหลังจากถูกส่งเข้าไปในรอยแยกอวกาศแต่ไม่คิดว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งทรงพลังเช่นนี้ออกมาช่วยเจ้าสตรีผู้เฉยเมยพลางถอนหายใจออกมา หวังหลินยืนอยู่บนมังกรเก้าอเวจีและไม่สนเสี้ยนด้านนอกเขากำลังจะพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของรอยแยกเพื่อช่วยหลี่เฉียนเหมย ทว่าวินาทีนี้มีกลิ่นไอทรงพลังยิ่งปะทุออกมาจากหนึ่งในหกดาวเคราะห์สำนักมาร ขณะเดียวกันมีคนผู้หนึ่งเข้ามาใกล้เขาเร็วมากเพียงแค่ก้าวเดียวก็เคลื่อนย้ายตัวเองมาในอวกาศที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้ว หลังจากนั้นเขาก็ก้าวที่สองยามก้าวที่สองร่อนลงไปพลันปรากฏตัวด้านข้างสามคนจากสำนักมารและก้าวครั้งที่สาม เขาเข้ามาเร็วมากจนไม่มีใครสามารถตามทันและปรากฏตัวเบื้องหน้าหวังหลินสหายเซียนอย่ารีบร้อนให้ข้าให้เห็นว่าเจ้ามีคุณสมบัติพอจะเข้าไปในส่วนลึกของรอยแยกก่อนขณะที่เขาเข้ามาใกล้นั้นน้ำเสียงสุภาพดังสะท้อนสั่นสะเทือนอยู่ทั้งในและนอกรอยแยกอวกาศแขนขวากดลงใส่หวังหลินที่อยู่บนยอดเศียรมังกร หวังหลินไม่เปลี่ยนสีหน้าวินาทีที่ฝ่ามือร่อนลงมาถึงเขายกแขนขวาขึ้นมาผลักไปข้างหน้า พลังจากสองฝ่ามือปะทะกันในอากาศพลังดั้งเดิมไร้ก้นบึ้งรวมกันอย่างบ้าคลั่งพลังทำลายล้างที่สามารถทำลายได้แม้แต่อวกาศเองกำลังกระจายออกไปจากทั้งสองฝ่ามือ แรงสั่นสะเทือนเกินบรรยายปรากฏขึ้นมาและแพร่กระจายราวกับพายุรุนแรงกวาดใส่เซียนรอบด้าน บังคับให้พวกเขาต้องล่าถอยแม้แต่อัจฉริยะทั้งหกคนยังหน้าซีดและถูกทำให้ถอยร่น มีเพียงคนทั้งสามจากสำนักมารที่สามารถนิ่งเฉยยังเบื้องหน้าคลื่นกระแทกพวกเขาจ้องเข้าไปในรอยแยกด้วยใบหน้าเคร่งขรึม หวังหลินร่ำร้องอู้อี้ในร่างกายเกิดเสียงปะทุดังลั่นเขากระเด็นกลับไปหลายสิบฟุตพร้อมกับเจ้ามังกร ร่างคนที่เข้าประชิดมาในสามก้าวเองก็ส่งเสียงร้องอู้อี้เช่นกันแต่แทนที่จะล่าถอยเขากลับก้าวอีกครั้ง เจ้าแรนหาที่ตายหวังหลินดวงตาส่องสว่างกระโจนออกไปจากเศียรมังกรเข้าหาร่างนั้นแขนขวากำหมัดดวงดาวเทพโบราณตรงกลางหน้าผากปรากฏขึ้นมาพลังงานเทพโบราณจำนวนมากปะทุเข้าไปในกำปั้นเกิดเสียงดังสนั่นตึงตังคนที่โจมตีเข้ามาหยุดชะงักไปชั่วขณะและถูกผลักกลับไป หวังหลินไล่ตามด้วยท่าทีมืดมนสะบัดแขนให้หยดโลหิตไหลออกมาจากกลางหน้าผากเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่สีแดงโลหิต หวังหลินถือกระบี่เอาไว้ตวัดฟาดฟันลงมาอย่างรุนแรง ร่างที่กำลังล่าถอยพลันเปลี่ยนสีหน้าไปมหาศาลเมื่อหวังหลินนำกระบี่เล่มนี้ออกมา เขาพ่นกระดองเต่าออกมาเพื่อขัดขวางวินาทีที่กระดองเต่าปรากฏกระบี่โลหิตฟันลงไปปะทะกับกระดองเต่า แต่กระนั้นกระดองเต่าก็ไม่สามารถหยุดกระบี่โลหิตได้เลยพอปะทะกันแสงสีแดงจึงแทงเข้าไปใส่คนผู้นั้น ร่างกายโซเซโลหิตไหลออกมาจากมุมปากเขาถอยอีกครั้งแต่จากนั้นสะบัดแขนรุนแรง รวบรวมพลังดั้งเดิมอย่างบ้าคลั่งส่งเสียงดังกึกก้องทันทีปฐพีจักรพรรดิกระบวยเทพระเบิดประทับวิญญาณสงคราม อัครเวทห้าชิ้นพลันปรากฏขึ้นมาและก่อตัวเป็นประทับฝ่ามือยักษ์ประทับฝ่ามือนี้คือประทับวิญญาณสงครามเป็นประทับวิญญาณสงครามของจริงพลังดั้งเดิมในโลกรวมแน่นอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนกลายเป็นรูปร่างพุ่งเข้าหาหน้าผากหวังหลินด้วยแรงเหวี่ยงที่รุนแรง หวังหลินไม่ถอยขณะที่พุ่งตัวออกมาดวงตาเรืองแสงสีแดงกระบี่โลหิตในมือหายไปและผสานกับร่างกาย วินาทีนั้นร่างกายเขาเรืองแสงสีแดงมหึมาร่างกลายเป็นกระบี่โลหิตเขาคือกระบี่โลหิตสองดัชนีบนมือขวาจับเป็นปลายกระบี่ที่สามารถทิ่มแทงได้ทั้งฟ้าดินชี้ใส่ฝ่ามือด้วยสองนิ้วปราณกระบี่สิบล้านเส้นล้อมรอบเขาก่อตัวเป็นพายุกระบี่ปะทะกับประทับฝ่ามือ ตึงตังตึงตังตึงตังยามที่ปราณกระบี่สิบล้านสายปะทะกับประทับฝ่ามือทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือนปราณกระบี่พังทลายส่วนฝ่ามือหยุดชะงักไปชั่วขณะ วินาทีนั้นสองนิ้วหวังหลินปกคลุมด้วยแสงสีแดงทิ่มแทงใส่ใจกลางฝ่ามือ ประทับฝ่ามือแตกสลายเสียงดังปังพลังดั้งเดิมหนักอึ้งสลายไป สีหน้าท่าทางของคนที่พุ่งเข้าหาเปลี่ยนไปอีกครั้งและเขาต้องการถอย แต่มันสายเกินไปแล้วหวังหลินทะลวงผ่านฝ่ามือเข้ามาและก้าวเท้าสองนิ้วชี้ใส่หน้าผากของอีกฝ่ายร่างนั้นสั่นกระตุกและกระอักโลหิตเขารีบล่าถอยและออกไปจากรอยแยกอวกาศในแววตาหวังหลินกระพริบแสงเย็นเยียบไล่ตามออกไปนอกรอยแยกอวกาศแขนซ้ายกดลงใส่กลางหน้าผากราวกับกำลังฉีกกระชากบางอย่างให้ขาดออกจากกัน สีหน้าท่าทางของร่างนั้นเปลี่ยนไปอีกครั้งหลังจากเห็นแขนซ้ายหวังหลินจึงรีบร้องตะโกนออกไป สหายเซียนหยุดสหายเซียนหยุดเรื่องนี้เข้าวู่วามเกินไป เขาหยุดลงเบื้องหน้าคนทั้งสามของสำนักมารและเปลี่ยนกลายเป็นชายชราผมขาวจากนั้นคำนับฝ่ามือให้หวังหลิน หวังหลินก้าวออกมาจากรอยแยกจ้องมองชายชราและวางแขนซ้ายลง สามคนด้านหลังชายชราเอ่ยอย่างเคารพคารวะผู้อาวุโส ชายชราพอยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นมองหวังหลินด้วยแววตาตกตะลึงจากนั้นคำนับฝ่ามือให้สหายเซียนแข็งแกร่งยิ่งนักข้าไม่อาจเทียบได้กับเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบี่โลหิตสมบัตินั่นผู้อาวุโสส่ายศีรษะและยิ้มอย่างขมขื่นสมบัติที่น่าตกตะลึงและหวาดกลัวเพียงนี้ได้ทำให้เขาไม่อาจอธิบายอะไรออกมาได้ หวังหลินจ้องมองชายชราอย่างเย็นชาเขาถอนสายตาและพุ่งตัวกลับไปในรอยแยกโดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา มังกรเก้าอเวจีข้างในหวาดกลัวจนคิดอะไรไม่ออกมันไม่กล้าหนีไปไหนชายชรามองแผ่นหลังหวังหลินและเอ่ยกล่าวสหายเซียนเป็นข้าเองที่รุนแรงเกินไป ข้าเชื่อแล้วว่าสหายเซียนมาช่วยหลี่เฉียนเหมย หลี่เฉียนเหมยถูกข้าจับตามองรับเข้าสำนักมารและเป็นข้าเองที่ยอมให้นางออกไป จากนั้นเขาสะบัดมือขวาส่งหินหยกลอยไปหาหวังหลิน รอยแยกนี้กว้างใหญ่หากเจ้าค้นหาสุ่มๆคงหาหลี่เฉียนเหมยได้ยาก หินหยกนี้มีแผนที่และข้าทำเครื่องหมายตำแหน่งของนางไว้แล้ว ด้วยความเร็วของสหายเซียนเจ้าอาจจะสามารถไล่ตามทันได้ หวังหลินหยุดลงรับหินหยกหลังจากตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณใบหน้าเย็นชาจึงอ่อนลงเขาหันกลับมาหาชายชราและเอ่ยขึ้นกลับไปซะและปิดด่านฝึกตนเป็นเวลาสามวัน อย่าใช้เจตจำนงแห่งเต๋าของเจ้าและเพ่งสมาธิตัวเองในห้าชั่วโมงสุดท้ายของวันที่สามเจตจำนงแห่งเต๋าของเจ้าจะพังทลายจงอดทนเอาไว้หากเจ้าทนได้จะไม่มีอันตรายเพียงหวังหลินพูดจบเขาก็จากไปให้ชายชราตกตะลึง หวังหลินร่อนลงบนเศียรมังกรเก้าอเวจีและพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของรอยแยกอวกาศชายชรามองตำแหน่งที่หวังหลินหายตัวไปสีหน้าพลันเปลี่ยนไป เขาสำรวจร่างตัวเองอย่างละเอียดและสีหน้าค่อยๆซีดเซียวจนกลายเป็นหวาดกลัวเขาเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงลึกลับบางอย่างในเจตจำนงแห่งเต๋าของเขา ราวกับเป็นพลังภายนอกที่รุกรานเข้ามาและทำให้เต๋าของเขาค่อยๆอ่อนแอลง นี่นี่มันวิชาเต๋าชายชราหน้าซีดไร้สีเลือดรู้สึกว่าตัวเองโชคดี ถ้าเขาไม่มีเจตนาดีมอบหินหยกนั้นให้ อีกฝ่ายคงไม่บอกเขาและถึงแม้เขาจะสังเกตได้ว่าเจตนาแห่งเต๋าได้รับความเสียหายคงเก็บตัวปิดด่านบ่มเพาะเพื่อฟื้นฟูจากนั้นในห้าชั่วโมงสุดท้ายในวันที่สามเขาคงคลายความระมัดระวัง หากไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัส บางทีเขาอาจจะสามารถช่วยหลี่เฉียนเหมยได้จริงๆแม้กระทั่งระดับทะลวงสวรรค์ครั้งที่สองของข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะต่อสู้จนชนะกลับมาได้ และข้ายังถูกเขาทำร้ายจนบาดเจ็บอีกเรื่องน่ากลัวที่สุดคือเขายังมีผนึกไว้อยู่หากปลดปล่อยผนึกนั่นชายชรามีสายตาเคร่งเครียดมองเข้าไปในรอยแยกอวกาศจากนั้นหันกลับมาเข้าสู่ดาวเคราะห์เซียนเขาเข้าไปปิดด่านบ่มเพาะทันที